ก็วันนี้มา เยี่ยมเยียนโปรดญาติโปรดโยมอีกครั้ง
ครับ
โอ้ นี่นี่โยมโยมแม่
โยมแม่ครับ
อ๋อปิดดึงเสื้อนิดหนึ่งแห้งหมดแล้วหน้าอกเนาะ
เป็นแผลติดเตียงแผลกดทับครับ
อ๋อแผลกดทับ
มีข้างหลังมีอะไรด้วยตอนนี้แกไม่ได้ใส่ผ้าแต่แกนอนนี่แผลแล้วข้างหลังอีกห้าแผลครับ
โอ้ ปิดพัดลมชั่วครู่ได้ไหมสักสักสักครู่หนึ่งเออเออเออ เออโอเค ขออนุญาตนะ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
พอนั่นได้ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
แกเกิดปีแปดศูนย์ก็
แปดศูนย์เลย
แปดสิบแปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
ก็
เป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้ว
แกเพิ่งมาเป็นได้สามสี่เดือนแล้วฮะ
สามสี่โยมเข้ามานี่มา อ๋อเพิ่งเป็นสามสี่เดือนเอาเข้ามาใกล้ๆแต่มานี่ สามสี่เดือน
ไม่ได้ครับ แกแก้ผ้าอยู่
ไปแล้ว
ไม่ได้ถ้าพกมานี่คือ พกมานี่แกเปื่อยเลยฮะ
ถ้าถกมาคือเปื่อยมันถึง
เปื่อยฮะไม่ใช่ ตอนนี้แกไม่ได้ใส่อะไรเลย
เป็นพื้นเลยเหรออ๋อเปื่อย
ไม่ตอนนี้แกไม่ได้ใส่อะไรเลยฮะ
อ๋ออันนี้ปิดนิดหน่อยปิดปิด เอาโยมมานี่มามามานี่มานี่เดี๋ยวจะมาถามเลยหน่อยมานี่
ครับ
โยมเป็นลูกชาย
ลูกชาย
และโยมตอนนี้แปดสิบกว่า
แปดสิบห้าผมผมแปดสิบเจ็ด
แต่ละโยม
จะหกสิบแล้วฮะ
จะหกสิบและโยมมาดูแลแม่กี่ปีแล้ว
ไม่ผมแต่ก่อนผมมีพี่ชายดูแล แล้วผมก็ทำงานคนเดียว
อ๋อ อ๋อทีนี้
ทีนี้พี่ชายตาย
อ๋อนานหรือยังพี่ชายตาย
ก็ไม่ถึงปีฮะ
อ๋อแล้วโยมก็
คือมาเฝ้าแม่แต่ตายเอง
อ๋อ
กับผมนี่คือลูกคนสุดท้ายแล้ว แกมีลูกสี่คนตายหมดแล้วครับ
อ๋อ
ผมนี่คนที่สี่คือคนสุดท้อง
ก็เลยต้องมาเฝ้าแม่ก่อนก่อนนั้นทำอะไร
ฮะ ผมก็ทำสวนทำอะไรอยู่กรุงเทพฮะ
แล้ว ถ้าโยมมาอย่างนี้แล้วโยมจะทำมาหากินอะไร
ผมก็ยังมีเงินเก็บมั่งแล้วเงินคนแก่แกเงินแก่ก็ได้แปดร้อยแล้วสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้อีกสามร้อย
อ๋อ
ก็ไม่มีผมก็ พวกเพื่อนๆอะไรก็ขอช่วยกันได้มั่ง
แล้วอนาคตก็ยังไม่รู้
ก็ไม่รู้ครับผมตอนนี้ผมคืออดีตไม่มีอนาคตไม่พูดถึงเอาแค่ปัจจุบันไปบนวันไป
อดีตผ่านไปแล้วไม่ไม่มี
อืม ผ่านมาแล้วฮะอนาคตไม่ต้องพูดถึงก็เป็นวันๆไป
อืม
เมื่อวานเมื่อวานนึกว่าแกน้อง ก็ให้กินแต่นมกล่องแต่ว่ายังมีผู้ใหญ่บ้านที่เขานมกล่องมาให้เรื่อย
เขาจะก็ว่านับวันใช่ไหมว่าวันไหน
ๆฮะก็
แม่จะอยู่แล้วก็จะไป
ผม ผมทำใจแล้ว
ได้ทุกเวลาใช่ไหม
ก็ผมคือผมก็ทำใจแล้วอะ
นี่คือโรคอะไร
แกชราฮะแกก็ติดเตียงแกไม่มีโรคประจำตัวนะครับ ก็เคยไปนอนโรงพยาบาลมา ครึ่งเดือนแล้วเขาหมอเขาบอกทำใจนะเอากลับบ้านก็ผ่านมาอีกสามเดือนแกก็ยังอยู่อย่างนี้
และนี่คือให้ออกซิเจนนะ
ออกซิเจนครับเครื่องนี้
โอ้ หมอให้มาหรือไปซื้อ
โรงพยาบาลครับ
อ๋อ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลบางปะหันเขายืมมาเนี่ยตอนที่อยู่โรงพยาบาล
อ๋ออ๋อ อ๋อให้ยืมมา
ให้ยืมมาเตียงนี่เตียงนี่ก็ของอนามัยฮะ เตียงนี่คือยืมอนามัย
ดีนะเรื่องโน้ตโน้ตเป็นเครื่องเราพอเราเคยซื้อ
โอ้โหไม่ไหว
มอบโรงพยาบาลไว้หลายเป็นร้อยเครื่องหลายแห่ง
โรงพยาบาลเขาให้มาฮะให้ยืมมา
ไม่ หลายจังหวัดให้ ทีนี้ก็เลย หน้าที่โยมคือคอยดูแลแม่
คอยดู คือตอนนี้คือเงินเก็บมันก็ล่อยหลอล่อยหลอล่อยหลอไปเรื่อย แต่ตอนนี้ผมยังคิดไอ้หาสามร้อยบาทสแกนหน้าจะเอาสแกนยังไงสามร้อยบาทเนี่ย ก็คงต้องอดอ่ะถ้าสแกนไม่ผ่าน
อ๋อ
ก็นี่ฮะได้นมมั่งอย่างเงี้ยแกกินไม่ได้
แม่เขาแม่ไปไม่ได้เขาต้องให้สแกนหน้า
นะก็นี่สแกนไงเนี่ยก็เป็นกล้วยบดอะไรให้แกกิน
อืม
ไข่มั่งเมื่อเช้าก็เป็นไข่ต้ม เนี่ยเมื่อเช้าก็เป็นไข่ต้มแล้วบดให้แกใส่น้ำไม่เยอะหน่อย นี่ก็ตะบันน้ำกินจริงๆอย่างโบราณเขาว่านะ
แสดงว่าลูกลูกสี่คนตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้วผมตัวตัวสุดท้ายเอ้ยตายสามเหลือผมผมคนที่สี่
สามเหลือคนเดียว แล้วก็เหลือคนสี่ มาโยมมานี่มา
คือถ้าให้พลิกดูข้างหลังนะฮะตอนทำแผลนะผมว่าใครก็ไม่กล้าดู
เยอะ เวอร์เหรอ
เห็นกระดูก
โอ้
สี่แผลใหญ่
เอางั้นเดี๋ยวพลิก
ก็นี่กล่องที่เห็นต้องกล่องนี่คือเครื่องทำแผลเขานะฮะ
หยิบมา มา มาทางนี้
ถ้าถ้าหลวงพ่อไม่ดูผมจะพลิกให้ดู
อ่าดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวขอขอดูเดี๋ยวให้ให้ญาติโยมดูเป็น
นะต้องให้ญาติโยมแต่พระไม่น่าให้ดู
เป็น เป็นเป็นสติ
เพราะ
ว่าดูดูให้เป็นอสุภะ
ดูได้ ไม่ไม่น่าเกลียดหรอ
ดูเป็นอสุภะไปเถอะ
เอาใจพลิกให้ดูไม่น่าเกลียดนะ
ดูเป็นอสุภะโยม
เออ มากลุ่มหน่อยนะขอพลิกขอพลิกขอพลิกอยากดูหน่อยนะ
ดู อ่าค่อยๆนะค่อยๆดูเป็นอสุภะ
ไม่ผมผมผมจะต้องจับนี่แกพลิกนะเขาจับตัวแกไม่ได้ก็โอ๊ย
อ๋อ อ๋อ
ก็พลิกอย่างธรรมดานะพลิกตอนที่
ค่อยๆค่อย
เอามือจับมือจับนี่ไว้ยายบัวยายบัว
ทำแผล เออจับ
ๆอ่าอ่า
จับไว้
ไปนะ
อ่าดู
จับไว้นะ
ก็ได้ช่วยช่วยเขาเขาช่วยเนาะสมงสมอกำลังพยาบาล
อ่าอ่า โอ
นี่คือ แผ้ลทั้งหมด
พวกหนูมาทำแผลให้ทุกวัน
อ๋อ
มาทำแผล
แล้วถึงกระดูกเลยเหรอ
ถึงค่ะถึง
ถึงกระดูก นี่ฮะ
อืมโอ้มีแต่กระดูกอยู่แล้วตอนนี้อ่ะ
คือพวกนี้ โรงพยาบาลเขาให้ฟรีมาตลอดฮะ
อ่ะ อ่ะโอ้เอาเอาแค่นี้ก็ได้อ่ะ
นี่ถึงกระดูกเลยนะฮะบางทีตอนทำใหม่ๆนี่ผมไม่กล้าดูผมยัง
โอ้ แล้วจะติดเชื้อไหมเนี่ยอย่างงี้
ก็ต้องยอมฮะ
โอ้
ผมยอมเลยฮะ
อ่า
คือ ตอนแรก
เอาเอาเอากลับ
เอายายบัวนอนเหมือนเดิมปล่อยมือยายบัวปล่อยมือ
ก็ค่อย
ปล่อยมือ
แล้วนอนเหมือนเดิมนะ
แกแกยังรับรู้อยู่ยังรับรู้รับรู้
รับรู้ค่ะรับรู้ทุกอย่าง
ก็กินนี่กินได้คือ
อืม
เขาก่อนโรงพยาบาลเขามาเขามาดูฮะ
อืมโอเค
เขาเขาเขาจะไปโรงพยาบาลผมบอกผมไม่ไหว
อ่ะทีนี้จะมาจะพูดกับโยมนะ นอนพุทโธไหม หัดพุทโธนี่ไหนบอกพุทโธ พุทโธดิพุทโธเออ กำหนดข้างในพุทโธไม่ต้องออกเสียงก็ได้นะพุท หายใจเข้าโธ ดูลมพุท เออช้าๆพุท โธ ไหนพุท เออพุทโธไปเรื่อยๆ ญาติโยมก็ดูหนึ่งนาทีสุดท้ายของชีวิตคนเราเนี่ยคำว่า
ใครใครกล้าใครกล้าเข้าห้องน้ำผมเนี่ย
คำว่าแก่ เจ็บ ตายเนี่ยเป็นเรื่องของธาตุขันธ์เกิดมาแล้วนะ เราบังคับบัญชาไม่ให้แก่ไม่ได้ไม่เจ็บไม่ได้ไม่ตายไม่ได้ก็เลยต้องเป็นเช่นนี้นี่คือเหตุ นะทุกคนก็เป็นเช่นนี้ไม่ว่าจะรวยจะจนเมื่อถึงเวลา ก็เข้าสู่สภาพอย่างนี้นี่ก็คือหนึ่ง ในธรรมะที่พระเจ้าตรัสสอนไว้นะใครที่ยังประมาทในวัย ก็ให้พิจารณาเอานะ อ่ะ ก็สมควรนะ เดี๋ยวเอาเงินให้โยมไปดูแลแม่สักสามหมื่น ไว้ไป
มากเลยครับ
เอาให้โยมสักสามหมื่นไว้นะ เอามานี่เอาโยมรับ เอามาทางนี้มาทางนี้ เออไม่เป็นไรเออเอาไว้ช่วย เออ เออ เอาเอาเอา เอารับเลยนะสาธุ ไว้ยามทุกข์ยามยากช่วยเหลือกัน
ครับ
นะ พยายามบอกแม่พุทโธเรื่อยๆนะเป็นระยะนะให้ให้ดูลม ไม่ต้องออกเสียงก็ได้ออกก็ได้นะให้ดูลมพุทโธและโยมด้วย และสิ่งที่โยมทำตอนนี้มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดรู้ไหม
ก็
บางคนไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ แต่โยมได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดคือลูกที่ดูแลแม่ยามบั้นปลายสุดท้าย นี่แหละหน้าที่ของไอ้แผนลูกผู้ชายก็คือเนี่ยได้ดูแลแม่ รู้ไหมว่าโยมมีบุญนะ เนี่ยเขาเรียกถ้าดูดูกตัญญูนะเรื่องบุญเรื่องเรื่องบุญนะโยมมีบุญเยอะ แต่ถ้าเรื่องฐานะอีกเรื่องหนึ่งนะฉะนั้นเราตอนนี้เราเลือกหน้าที่ของลูกนะ อ่ะแต่มาไปแล้วนะสาธุ เออเอาโยมได้หุงข้าวเองไหม
หุงข้าวเองครับ
เอาเอาข้าวมา เอาข้าวมาแปดลูกเลยมา จ้าจ้าเอาข้าวมาแปดลูกกับข้าวด้วย เออวิทยุเดี๋ยวให้ยายฟัง นะเดี๋ยวจะมาเปิด นี่สวดมนต์ เลขหนึ่งสวดมนต์เลขสองสวดมนต์เพราะ แขกสามเนี่ยเทศ สามแปดร้อยเออสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงอยู่ในนี้
ครับ
อาโยมถือไว้นะ
โย โส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธตาใสเลย ข้าโต เยนะภะคะวะตา ตาใสขึ้นเลย ปันโน ยาสะภะคะวะ ทีนี้เลขสาม คือฟังเทศนะ ถ้าเลขสามนี่กดนะนอกฟังได้ถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ดนะอยู่ในนี้นะ ถ้าอยากดังก็เร่งถ้าปิดก็คือหมุนกลับมาเอาดูนะ ฟังเทศฟังเทศ ต่อไปมีพระอยู่ เสียบปลั๊กไฟก็ชาร์จไปในตัวนะ พอผ่านไปคืนหนึ่งถอดออกก็ได้ไม่ต้องเสียบไฟก็ดังเห็นไหมใช้ได้สองแบบ
ก็ได้เวลา ที่เราจะได้
เสียบ
ฟังธรรมกัน
อ่าฟังธรรมเลยนะไปตั้งให้แม่นะ อันนี้นี่ใช้หนึ่งสวดมนต์สองสวดมนต์นอกนิเทศหรือปล่อยไปเรื่อยๆก็แล้วแต่นะ
ถ้าได้เกิดมา เป็นมนุษย์
อ่ามีมีคู่มืออ่านดู
ได้พบพระพุทธศาสนาแล้ว
คู่มือกระดาษชีตนะอ่า ไปแล้วนะ
และเราไม่ได้น้อม
ป้าพยักหน้า <laughs> พยักหน้านะไปแล้วนะ
ประโยชน์ให้เกิดมีขึ้น
สาธุสาธุพุทโธ
ก็ต้องบอกว่า
เออ อ่าเอารองเท้าเลยนะ ใส่ดูก่อน
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เอาเอาเลยใส่ใส่
เป็นสิ่งที่น่า
ได้ครับ
พอดีไหมอ่าละพอดี
ได้
เสียดายที่สุด
อ่า
ขอบคุณมากครับ
ในบรรดา
ไปแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยว
สิ่งที่มีค่าทั้งหลายก็คือ
ตาใสขึ้นแล้ว อ่าตาใสเลย
ผู้ที่
ตาใส
ไม่ได้ศึกษาธรรมไม่ได้รู้ธรรมเลย
โรงพยาบาล
ไปแล้วสาธุ